กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ต้องบอกเลยว่าใน patch Battle Pass Season 13 ผมจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนตัวลาย camo พิเศษแบบใหม่เข้ามาภายในตัวเกม ซึ่งแน่นอนว่าใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยก็จะเห็นกันแล้วผมกับลาย Camo Diamon เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพี่ลิงก็จะพูดถึงเจ้าตัวลาย Camo Diamon นี้ผมว่ามันมายังไง แล้วก็รูปแบบของลายของมันเนี่ยในเวอร์ชันของ PC เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง และวิธีการปลดล็อกเจ้าลาย Diamond นี้เนี่ยต้องทำยังไงในภาคของ mobile ก็มาดูกัน โดยสำหรับเจ้าลาย Camo Diamon นี้ผมเดิมทีเนี่ยก็เป็นลายที่อยู่ในภาคของ PC อยู่แล้วผมเป็นลายที่ limited เหมือนกันก็วิธีการปลดล็อกก็คล้ายๆกับใน mobile นะก็คือต้องทำ quest บางอย่างให้ครบถึงกำหนดตัวลายเนี่ยถึงจะสามารถปลดล็อกได้ แต่ว่าในเวอร์ชัน PC เนี่ยมันจะค่อนข้างมีลายที่พิเศษกว่าใน mobile นิดหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นใน PC เนี่ยเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูด้วยลายนี้ครบ stack ที่ตัวเกมเนี่ยกำหนดเอาไว้ให้ลายของตัวปืนผมจะมีการเปลี่ยนในส่วนตัวเฉดสีของตัวเพชรไปเรื่อยๆตาม stack ที่เราทำการฆ่าได้ โดยหลักๆครับผมเฉดสีของตัวปืนเนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆ 5 kill ด้วยกันนะผมก็คือ 5 kill 10 kill 15 kill 20 kill 25 kill แล้วก็ 30ถึง35 kill เป็นลายสุดท้าย แต่ถ้าว่าในภาคของ mobile ผมสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือลาย camo ของเราเนี่ยมันจะเป็นลายเดิมครับผมมันจะไม่มีการเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วนะ แต่ว่าพี่ลิงไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยในส่วนของตัวเอฟเฟกต์พิเศษที่อยู่ในภาคของ PC เนี่ยมันอาจจะมีการ port ลงใน mobile ก็ได้อีกเหมือนกันนะผม อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ และสำหรับเงื่อนไขผมในการปลดล็อกของลาย Camo Diamon ในภาคของ mobile เนี่ย อันดับแรกเลย เราจำเป็นจะต้องปลดล็อกใน skin พิเศษที่เป็นลายโกก่อนนะผมถึงจะสามารถปลดล็อกในส่วนตัวลาย Diamond ได้นะ พอเราเนี่ยทำการปลดล็อกในส่วนตัวลายโกเสร็จมันจะมี quest เสริมให้เราเนี่ยเริ่มทำอันหนึ่งครับผมก็คือ ให้เราทำการฆ่าศัตรูเป็นจำนวน 10 kill โดยเราไม่ตาย ครบทั้งหมดจำนวนครั้งที่ตัวเกมกำหนดเอาไว้ผมโดยปืนแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีจำนวนครั้งที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นปืนตระกูลสาย AR LMG พวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 ครั้ง ถ้าเป็นปืนสาย SMG เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 130 ครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นวุธอย่างเช่น shotgun เนี่ยก็จะลดมาเหลือประมาณ 100 กว่าครั้ง หรืออาวุธมีดก็จะเหลือประมาณ 60-70 ครั้งด้วยกันนะผม ก็จะเป็นการปลดล็อกในส่วนลายต่างๆของตัว Camo Diamon โดยรวมตัว quest เนี่ยถือว่ายากหรือเปล่า พี่ลิงก็มองว่าฆ่า 10 kill โดยไม่ตายเนี่ย quest มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ผม มันจะยากแล้วก็ลำบากตรงที่เราเนี่ยต้องปลดล็อกลายของตัวโกให้ได้ก่อนนะผม คือเราต้องเสร็จ quest พื้นฐานของตัวปืนให้เสร็จถึงจะสามารถเริ่มปลดล็อกลายนี้ได้นะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำกระบอกหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงด้วยกันนะ และเสริมต่อมาผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่าแต่ละปืนเนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาของลาย Camo Diamon ยังไงเนี่ยพี่ลิงก็มีภาพประกอบจากเซิร์ฟเวอร์ test ตัวล่าสุดมาให้ดูกันผมเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมว่าก็เปิดดูไล่ไปยาวๆเลยสำหรับตัวปืนต่างๆ และก็ค่าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดของตัวลาย camo อันใหม่ที่จะมาใน Battle Pass Season 13 ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยในตอนนี้พี่ลิงก็ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเริ่มปลดล็อกลาย Gold กับลายแพลตินัมเนี่ยกันหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลาย Camo Diamond เนี่ยก็ถือว่าเป็นลายหนึ่งที่เอามาทำเพื่อเก็บในส่วนตัว stack ของปืนต่างๆให้มีความสวยงามมากขึ้นใครเป็นสายสะสมลายสายทำ achievement ต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ spoil ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ
One comes around one today. They don't see things the same. Two one like two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one like two out the door. Then you have magic.
One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic.